สวัสดีครับ Modify Ink ตึกคอมพัทยาใต้นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีนะครับ Canon พิมพ์แล้วเส้นซ้อนกันครับ ตัวหนังสือเบลอไม่ชัดนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Canon นะครับ อยู่ทุก Canon ทุกตัวเลยนะครับ พิมพ์แล้วเป็นแบบนี้นะครับ ซ้อนนะครับ เส้นตารางไม่ตรงนะครับ วิธีนะครับ ให้ตรวจเช็คที่สาย encoder ครับ นี่นะครับ พิมพ์สายตรงนี้เลยนะครับ เส้นนี้ครับ เส้นนี้ครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เลื่อนหัวพิมพ์ครับ ตรวจดูนะครับว่ามันมีรอยจาระบีเลอะหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เจอแล้วนะครับ เป็นรอยจาระบีของเครื่องเองนะครับ โอเคครับ ใช้ทิชชู่นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับ แล้วก็ลองปริ้นดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้ Canon นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ถ้าพิมพ์แล้วมีอาการเป็นแบบนี้นะครับ ซ้อนตัวหนังสือเบลอนะครับ ให้ทำตามคลิปนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าทำแล้วยังเป็นอยู่ก็ให้แนะนำเอาเครื่องไปตรวจเช็คหัวพิมพ์ที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ